ก็ไม่มีอะไรชี้แจงครับก็เป็นโค้ชก็ต้องตัดสินใจว่าจะเอาใครไปเล่น นะก็จะปล่อยผู้เล่นลงไปคงให้แฟนคลับมาปล่อยผู้เล่นไม่ได้นะ โค้ชมีหน้าที่ที่จะจัดสรรผู้เล่นลงไปว่าใครจะเล่นหกคนแรกใครจะเป็นลิเบโร่ใครเป็นเซตเตอร์ก็เป็นหน้าที่ของโค้ชและก็สตาฟโค้ชนะครับเราก็ดูแลนักกีฬามาฝึกซ้อมกันมาเราก็ตัดสินใจว่า week นี้เนี่ยเราจะเอาไปสิบแปดคนนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวถึงเวลายังยังมีเวลาอีกประมาณ สี่ห้า วันนะครับที่เราจะ เตรียมตัวว่าเราจะจัดผู้เล่นคนไหนลงวันแรกในแต่ละวันเนี่ยก็ใช้ผู้เล่น สิบแปดคนนี้แหละครับ
ครับเอ่อแล้วหลังจากนี้อาจจะต้องมีกระแสดราม่าจากแฟนคลับแบบถ้าผลงานไม่ดีนู่นนี่นั่น
ไม่เป็นไรครับก็ยินดีรับฟังนะครับกระแสทุกคนนะครับก็ พวกเราเป็นตัวแทนนักกีฬาทีมชาติไทยนะครับเรา ก็ตั้งใจแล้วก็ฝึกซ้อมกันอย่างเต็มที่พยายามที่จะพัฒนา นักกีฬาของเราเนี่ย ในทุกมิตินะครับตั้งแต่นักกีฬาเยาวชนทีมชาตินะแล้วก็มาจนถึงทีมชาติใหญ่ชุดใหญ่นะครับนักกีฬาทีมชาติชุดใหญ่ตอนนี้เนี่ยเราก็เตรียมตัวกันมาตั้งแต่ เดือนมกราแล้วนะครับว่าใครจะต้องพัฒนาศักยภาพขีดความสามารถเพราะว่าการไปแข่งขัน วี เอ็น แอล เนี่ยมันเป็นระดับ World Class นะครับมันมันก็เป็นระดับที่ ทีมชาติชุดใหญ่เขาก็แข่งขันกันแล้วก็นักกีฬาทุกคนที่เราจะไปแข่งขันด้วยเนี่ยทุกประเทศเนี่ยเขาก็มีขีดความสามารถศักยภาพที่สูงนะครับเราก็ต้องพิจารณาดูนักกีฬาของเราให้เหมาะสมกับการที่จะ แข่งขันในแต่ละวันแต่ละวันนะครับก็ต้อง ขอบคุณแฟนๆกีฬาวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับที่ได้ติดตามชมแล้วก็เชียร์มาตลอด สามสิบ ปีนะครับกว่าเราจะพัฒนานักกีฬาของเรามาอยู่ในระดับ World Class เนี่ยมันไม่ได้ทำกันง่ายๆมันเป็น long term process นะส่วนที่จะพัฒนานักกีฬาในระดับเยาวชนเราก็ทำอยู่มันไม่สามารถที่จะ ดูนักกีฬาเยาวชนบางคนที่ยังมีขีดความสามารถไม่ถึงไปแข่งขันอีเวนต์นี้ได้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอีเวนต์เนี้ยก็เป็นอีเวนต์แห่งการเรียนรู้นะครับแล้วก็พัฒนาคนของเราเราก็คงจะต้องหาโอกาสที่ดีที่เหมาะสมที่จะคัดเลือกตัวนักกีฬาบางคนที่พร้อมที่จะพัฒนาในระดับที่สูงขึ้นต่อไปณตอนนี้เนี่ย นักกีฬาของเราที่เตรียมการอยู่ทั้งหมดสี่ทีมนะครับมีทั้งทีมชาติชุดใหญ่ที่เราเลือกไว้แล้วแล้วส่วนหนึ่งที่อยู่ในทีมชาติชุดใหญ่ก็อยู่ในทีมชาติชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ก็หลายคนนะครับแล้วก็มีหลายคนอยู่ใน ยู สิบเก้า ซึ่งตอนนี้ก็ฝึกซ้อมกันอย่างเข้มข้นนะครับแล้วก็ยังมี ชุดเด็กๆในอนาคตในปี สองพันสามสิบสอง ที่กำลังฝึกซ้อมกันอย่างเข้มข้น ที่อยุธยานะครับเป็น ยู สิบหก อันนี้ก็เป็นแผนแล้วก็ยุทธศาสตร์ในเรื่องของการเตรียมทีมชาติไทยของเรา ในการแข่งขัน วี เอ็น แอล ในครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีเวนต์ใหญ่อีเวนต์แรกของทีมชาติชุดใหญ่ของเรานะครับ แล้วก็เราก็จะดูเรื่องของการพัฒนาอย่างต่อเนื่องไปอีก สิบห้า เดือนข้างหน้า ซึ่ง ในอีก สิบห้า เดือนข้างหน้านับจากตรงนี้ไปจนถึงเดือน September เดือนกันยายนปีหน้าเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่เข้มข้นแล้วก็ถือว่าเป็นความสำคัญที่สุดในการที่เราจะ คัดเลือกไปโอลิมปิกกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครั้งนี้เนี่ยก็เป็นครั้งที่เราจะดูนักกีฬาของเราแต่ละคนว่าแต่ละตำแหน่งแต่ละคนเนี่ยมีความเหมาะสมขนาดไหนนะครับ แล้วก็ในอีก สิบห้า เดือนที่เหลือเนี่ยจะสามารถที่จะต่อยอดแล้วพัฒนาขีดความสามารถไปอยู่ในระดับ World Class ไหม ไม่ได้ว่า ร่างกายไม่ถึงแล้วเราก็จะดันทุลังไปแข่งขันเนี่ยมันคงไม่ใช่นะครับ แล้วก็ สภาพจิตใจยังไม่สามารถที่จะรับมือแล้วก็จัดการกับความเครียดความกดดันและความวิตกกังวลได้ ยังทำไม่ไม่ไม่ดีนะครับ มันก็คงจะต้องเรียนรู้และพัฒนาต่อไป มันก็ไม่สามารถที่เอาไปได้นะครับ แล้วก็ขีดความสามารถในเรื่องของเทคนิคนะครับ ไอ้ที่ทำไม่ได้มันมีเยอะกว่าทำได้ มันก็จะเอาไปมันก็ไม่ถูกต้องนะครับ เอารอให้ทำได้ดีๆเยอะๆก่อนนะครับ แล้วก็ทำเกือบได้เยอะๆก่อน แล้วก็ค่อยว่ากันนะครับ
ตอนนี้ทางทีมก็พร้อมแล้วค่ะ พร้อมที่จะออกไปสู้รบกับแมตช์ วี เอ็น แอล ค่ะ
แมตช์แรกที่จะเจอโปแลนด์พูดถึงการเตรียมพร้อมหน่อย
ค่ะ เราก็มีการทำทำการบ้านค่ะ ก็ดูวิดีโอโปแลนด์ในแต่ละแมตช์ในแต่ละปีที่เขาเล่นอย่างแมตช์ที่เขา กระชับมิตรล่าสุดอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ศึกษาดูข้อมูลค่ะว่าเขามีจุดเด่นอะไร มีจุดบกพร่องอะไร เราควรเล่นตรงไหน ควรทำยังไงเพื่อที่จะเก็บชัยชนะมาให้ได้ค่ะ
อ่าสภาพร่างกายของทุกคนในทีมเป็นยังไงบ้าง
หนูว่าตอนนี้สภาพร่างกายของแต่ละคนค่อนข้างดีค่ะ ค่อยๆฟื้นตัวดีขึ้นหลังจากที่แต่ละคนออกไปเล่นต่างประเทศมาอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนคนที่มีอาการบาดเจ็บก็ค่อยๆดีขึ้นตามลำดับค่ะ
เอ่อเพียวครับให้พูดถึงเมื่อวานมีภาพที่โค้ชอ๊อตให้เดินจงกรมเนี้ยเพียวรู้สึกไงครับการที่โค้ชอ๊อตมาฝึกสมาธิกับการเดินจงกรมครับ
ค่ะ ก็เป็น อะไรที่ดีค่ะ ที่ทำให้เรามีสมาธิอยู่กับตัวเอง ให้โฟกัสอยู่กับตัวเองค่ะ เพราะว่าเวลาบางทีการการนั่งสมาธิการเดินเดินจงกรมอย่างเงี้ยค่ะ มันสามารถใช้ได้จริงในในสถานการณ์ที่มันค่อนข้างคับขันในเวลาแข่งอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีมากๆ
เป็นมันเป็นครั้งแรกครับที่ทีมวอลเลย์บอลหญิงเนี่ยต้องฝึกอย่างเงี้ยครับ
ไม่ค่ะ ที่จริง สมัยก่อนเราก็มีทำแบบนี้มาบ้างแล้วค่ะ ตั้งแต่สมัยอาจารย์อ่อนแรกๆ แล้วก็อาจารย์ด่วนตอนคัดโอลิมปิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็มีการทำกันอยู่แล้ว
กับแมตช์แรกมั่นใจไหมว่าจะต้องชนะโปแลนด์เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับทีมในนัดต่อๆไปครับ
แมตช์แรก เรียกว่าทีมเราจะทำให้เต็มที่ค่ะ จะแพ้จะชนะแต่เราเรายังไม่แน่ใจแต่เราก็อยากจะทำให้เต็มที่ในทุกๆแมตช์ทุกๆเกมทุกๆ point แหละค่ะ เพราะว่าเราเองก็อยากชนะเหมือนกันค่ะ
ขอกำลังใจจากแฟนๆ
ค่ะ ก็อยากจะฝากถึงแฟนๆชาวไทยทุกคนนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็ส่งกำลังใจมาให้มาให้พวกเราด้วยค่ะ ในแมตช์แรกที่เจอโปแลนด์นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เพียว